นี่คุณยายมาจากซับนกแก้วนะคะนี่เห็นไหมนี่มาจากซับนกแก้วเลยนำเงินสดสองแสนสองสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะมาซื้อรถกับเราอีซูซุคันนี้ คุณยายมาจากไหนคะ
จากซับนกแก้วจ้ะ
อ่าซับนกแก้วบ้านเรานั่นเองนะคะ เห็นเราจากช่องทางไหนหรือว่าผ่านมาดู
ผ่านมาดูค่ะ
ผ่านมาดู
ตั้งใจผ่านมาดูเลย <chuckles> ตั้งใจมาดูแหละ
อ่าตั้งใจมาดูเลยอ่าตั้งใจมาดูเลยนะคะ
จ้ะ
นี่รถสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่ารถสวยด้วยนะ เอฟ ซี บอกเลยจัดเงินสดมาเต็มๆดูน้องหญิงเธอกำลังพันอยู่ใช่ไหมนี่นี่นี่ค่ะ คุณยายนำเงินสดมาออกรถกับเราเลยนะคะ ดูปุ๊บจ่ายปั๊บบอกเลยและรับรถเลย รอรับเล่มไม่เกินสามวันค่ะนี่คุณยายฝากถึงคนที่อยากได้รถหน่อย
มาดูเลยนะคะ รถที่นี่มีแต่คันสวยๆค่ะ
อันแน่บริการเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
บริการดีนะคะนี่
ดีประทับใจมากเลยค่ะ
รถสวยตรงปกไหมคะคุณยาย
ตกค่ะ
อ่ารถสวยตรงปกนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณยายรถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนนะคะ
ค่ะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ